จินฉันจะโอ้ย จบแล้วโอ้ย โอ้ยต้องตายด้วยบอลอ่ะ เอานี่ไปกินเอออืม จะกระโดดเลยเออ นี่อ๋อคืออืมแก้มอันนี้ไปกินเลย เอาเลยเอาเอาลงไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยเฮ้ย โอ้อุ้ย โอ้ยวันนี้เราจะทำโอ้ย อืมจะบินได้เออ เออ โอ้ยช่วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อืมอืม เออ วันนี้เราจะโอ้ยไม่น่าเลยอืมวันนี้จะมาสองโมงแล้วโอ้ไม่ใช่ละเออ เออช่วยด้วยเออ อืมไม่มีเลยเฮ้ยเอา โถ่ไอ้ หยุดเดี๋ยวนี้เออเออ สุดยอดเลยเออโอ้ย โอ้ย ฉันไม่ได้ดูสิโอ้ย ดูนี่สิเอ้ยโอ้ อืมนั่นต้องไปทำใหม่แล้วล่ะโอ้สตาร์มาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ไปตามไปอ้าโอ้ อืมดูเฮ้ย เย่จะไม่ได้เออโดนแล้วเออ อืมโอ้โห เออ เอาไปนี่เอ้ยเดียว อันนี้อย่ากัดฉันนะฉันจะช่วยโอ้ยโอ้ย เอ้ยจะปัดแล้วที่สุดแล้วโอ้กลัว เอานี่ไปกินอุ๊บ เออ ขอมือหน่อยเออไม่ใช่ อันนี้ไปกินโอ้โห ชิงละ อืมขึ้นไปดีๆล่ะมาต้องขึ้นดีๆใช่แล้ว พรุ่งนี้วันดีใช่ ขึ้นดีๆระวังมันเหรอ ไม่ใช่แล้ว เออ อย่า อะไร เออวันนี้โอ้โหตัวอืมตัวอะไรวะอะไร ฉันไม่รู้เรื่องเลย
Oh, oh no! Oh no!